สวัสดีครับ วันนี้บิ๊กมีเดีย 9 ครับ กับรายการบิ๊กตะลอนทัวร์นะครับ พาผู้ชมแล้วก็นักท่องเที่ยว แล้วก็พี่ป้าน้าอานะครับ แฟนคลับรายการบิ๊กตะลอนทัวร์ทางช่องบิ๊กมีเดีย 9 นะครับ มาแอ่วตี้วัดศรีมงคล เป็นวัดเก่าแก่ตี้ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาตั้งแต่ พ.ศ. 2395 นะครับ และมีหลวงปู่ครูบาก๋ง หรือพระครูมงคลรังสี เป็นพระสงฆ์ตี้จาวบ้านในแถบนี้นะครับ ต่างหื้อความเคารพนับถือ โดยเมื่อ พ.ศ. 2474 คณะศรัทธาจาวบ้านก๋งได้นิมนต์หลวงปู่มาอยู่ประจ๋ำตี้วัดบ้านก๋ง ซึ่งขณะนั้นนะครับ เป็นวัดร้างนะครับ เป็นวัดฮ้างนั่นเองครับ บ่มีพระภิกษุจ๋ำพรรษา และวัดบ้านก๋งก็มีความเจริญรุ่งเรืองสืบมา โดยหลวงปู่ได้มรณภาพเมื่อ พ.ศ. 2532 สิริรวมอายุได้ 88 ปี๋นั่นเองครับ ตอนนี้เฮาไปอยู่ตี้หน้าวัดก๋ง หรือว่าวัดศรีมงคลแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นจุดเช็คอินเช็คเอาท์นะครับ ของนักท่องเที่ยวตี้ได้เข้ามาอยู่นี่นะครับ สามารถจะมาถ่ายรูป แล้วก็ที่สำคัญที่จะไปวัดก๋งหรือว่าวัดศรีมงคลนะครับ ก็ต้องใส่แมสนะครับ แล้วก็พกแอลกอฮอล์ ฉีดแอลกอฮอล์เหียนะครับ ส่วนหน้าประตูเปิ้นก็จะมีเช็คอินนะครับ จะมีจุดวัดอุณหภูมิ จะใดก็หื้อความร่วมไม้ร่วมมือกับทางวัด ทางกรรมการวัดตวยนะครับ นี่ก็เป็นซุ้มวัดศรีมงคล เป็นไม้สักทั้งซุ้มเลยนะครับ เป็นไม้สักเก่าแก่เลยนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะไปชมได้ตลอดเวลานะครับ เปิดตั้งแต่ตอนเจ๊าเลยนะ 8 โมงถึงประมาณ 4 โมงแลงครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปชมไปได้เลย นี่ก็เป็นจุดฮะ ก็เป็นไทยชนะวัดศรีมงคลนะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวจะเข้าไปก็สแกนเหียก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ฮู้ว่าท่านมาจากไหน ท่านอยู่ในจุดไหนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในสุขภาพตวยครับ ในส่วนทางในก็จะเป็นลานกว้างเหมือนกันครับ นี่ก็ในหันภาพก็จะเป็นละอ่อนนะครับ ก็จะเป็นในนะครับ ก็จะเป็นซุ้มด้านซ้ายมือครับ อันนี้จะเป็นตุงครับ เพื่อประดับวัดวาอาราม สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตุงตังเหนือเนาะ ใหญ่ยักษ์เหมือนกันนะครับ ซุ้มประตูของวัดก๋ง วัดศรีมงคล ตำบลยม อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่านครับ วันนั้นทีมงานไปป๊าด ฮ้อนขนาด ส่วนใผตี้จะไปแอ่ววัดก๋งหรือว่าวัดศรีมงคลครับผม ก็ต้องพกร่มนี่ หมวกกันแดดตวยเนาะ นี่ก็เป๋นนะครับ ปู่ม่านย่าม่านครับ ซึ่งมีอยู่ในฮูปประติมากรรมฝาผนังตี้วัดภูมินทร์เนาะ ตี้อำเภอเมือง จังหวัดน่าน นี่ก็เป๋นร่มนะ เป๋นร่มนะฮะ เป๋นร่มนั่นเองครับ ก็มาประดับประดาอยู่ในข่วงหน้าวัดศรีมงคลวัดก๋งครับ ในบริเวณข่วงวัดศรีมงคลวัดก๋งครับ ก็จะมีประติมากรรมฮูปจ๊าง แล้วก็มีปืนมาเก๊าตวยเนาะ แล้วก็มีสัตว์ในตำนานต่างๆ ก็มาประดับมาตั้งโชว์หื้อกับปี้น้อง หื้อกับนักท่องเที่ยวตี้ได้เข้ามาแอ่วมากราบไหว้ขอพรครูบาก๋ง แล้วก็มาชมความงามนะครับ ประติมากรรมโบราณสถานนะ ของวัดก๋งนี่ก็เป๋นจ๊างในท่าต่างๆ ในอิริยาบถต่างๆ นะครับ ก็เป๋นจ๊างปูนปั้นเนาะ งาม ออกแบบงามอย่างมากเลยนะครับ ก็จะตั้งอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์วัดก๋งครับ เดี๋ยวสักกำเฮาจะเข้าไปดูนะ นี่ก็คือบริเวณภายในวัดครับ ตี้นักท่องเที่ยวเปิ้นมาแอ่ว เปิ้นมากราบไหว้สักการะขอพรครูบาก๋งครับ
พี่น้องสาธุชน
นี่ก็เรื่อยๆ นะครับ
ทุกท่าน ได้เข้ามาแอ่วมาท่องเที่ยววัดศรีมงคลหรือวัดบ้านก๋งแห่งนี้แล้ว
จุดโซนนี้ครับก็จะเป๋นนะฮะ ก็จะเป๋นตี้ตั้งจำหน่ายผ้าพื้นเมืองเนาะ นะครับ
บารมีสายทานบุญนะครับ วัดศรีมงคล
จุดนี้จะเป๋นจ๊าง เป๋นควายนะฮะ ควาย
ชื่อนามสกุลไว้
เปิ้นฮ้องว่าควายลากเกวียน ลากล้อ อะหยังพวกนี้นะครับ
ในการก่อสร้างกุฏิสงฆ์
วันนั้นไปอากาศเย็นสบายมากครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับ บิ๊กตะลอนทัวร์พาปี้น้องพานักท่องเที่ยวนะครับ มาไหว้พระขอพรครูบาก๋ง แล้วก็มาแอ่ววัดศรีมงคลวัดก๋ง อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่านครับ อยู่ตำบลยมเนี่ย
ที่เคารพรักทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ส่วนใผตี้อยากจะได้เสื้อผ้าปื้นเมืองครับ ก็มาดูซุ้มนี้ได้นะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือ ตรงตี้เฮาลอดซุ้มมานะครับ นี่ก็จะเป๋น
หลายปีแล้วนะครับ คิดว่าอยากจะมา
ก๋านแสดงนะครับ หรือว่าจุดถ่ายรูปนั่นเองนะครับ นี่ก็เป๋นพิพิธภัณฑ์เนาะ อยู่ใก้ถนนนะครับ
สถานที่วัดวาอารามแห่งนี้
และนี่ก็เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับเดี๋ยวสักกำเราจะขึ้นไปครับ
นะครับ ต้องอายุเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็เรียนเชิญครับกฐินสามัคคีนะครับ
ก็วันนั้นก็ป้าละอ่อนป้าลูกหลานป้า FC
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเอื้อเฟื้อเนื้อนาบุญ
ขึ้นไปตัว <laughs> นี่ก็ลูกหลาน
ของวัดศรีมงคลบ้านก๋งแห่งนี้นะครับ
ลบกล้องอย่างดีเลยนะครับผมเนาะ
นอกจากร่วมกันเป็นเจ้าภาพกฐินแล้วปัจจัยไทยธรรมส่วนหนึ่งก็
ตอนนี้เราเตรียมตัว ที่จะขึ้นไป พิพิธภัณฑ์
จะมาบริหารจัดการเป็นการบริ
วัดก๋งแล้วนะครับ นี่ก็เป็นกองปูจาเนาะ
และครอบครัว
เปิ้นจะใจตีตอนที่ว่า
หรือว่าท่านอาจารย์ปิ่นทองคำเปลวผู้เขียนหลวงปู่ครูบาวัดสงฆ์
ก่
อดีตเจ้าวาดวัดศรีมงคลบ้านก๋งก็เรียนเชิญนะครับ
อนวันศีลนี่ก็ปาละอ่อนนะครับปาท่านผู้ชมครับมา
เรานำรูปเหมือนหลวงปู่ไปประดิษฐานที่บริเวณโบสถ์หน้าประตูวิหารโบสถ์สามองค์
ท่องเที่ยวมาชมพิพิธภัณฑ์วัดศรีมงคลนะครับ ซึ่งเป็นที่ เก็บของเก่าของแก่ไว้นะครับบ่ว่าจะเป็นของเก่าของแก่สมัยนั้นว่าเป็นพระ
ให้กับพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านได้ปิดทองคำเปลวได้กราบไหว้เคารพบูชาเป็น
เป็ นธนบัตรสมัยเก่าเนาะเป็นพระพุทธรูปต่างๆนะครับก็มา
สิริโชคดีมีชัยนะครับ พี่น้องนักท่องเที่ยวต้องการลงไปใช้บริการห้องสุขาก็ลงไปที่ใต้ต้นโพได้เลยครับ
ดูได้ที่ พิพิธภัณฑ์ วัดศรีมงคล หรือ
ต้องการจะชมภาพสะพานไม้ไผ่ถ่ายภาพเป็นดีให้น้องทีมงาน
เจ้าบ้านเปิ่นห้องติดปากว่า วัดก๋งนั่นเองครับอยู่ที่ตำบลยมอำเภอท่าวังผา
ได้เรียนเชิญนะครับ
จังหวัดน่านนะครับเดี๋ยวสักกำนะครับผม
ท่านเอาความร่มนำร่มกางไปแล้วก็กรุณานำมาไว้ที่เดิมนะครับ
ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่นะครับสามารถที่นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาชมก็สามารถที่จะ
อย่าไปทิ้งไว้ที่โน่นนะครับเพราะว่า จะเป็นโยนให้คนไทยสวยงามนะครับ ท่านเอากางไปแล้วก็ต้องกลับมาไว้เดิม
สอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่วัดศรีมงคลวัดก๋งนั่นเองครับ
เพื่อจะให้พ่อแม่พี่น้องท่านได้ใช้ต่อครับขอความเมตตากรุณานะครับพี่น้องนักเที่ยวทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ประสงค์ต้องการถ่ายภาพมุมสูงภาพสกายวอล์กเรียนเชิญนะครับ เปิ้ลกำลังสาท่องที่
พิพิธภัณฑ์วัดศรีมงคลวัดก๋งครับก็เป็นที่รวบรวมพระพุทธรูปนะครับ
ทางด้านการเป็นผู้บริการเรื่องกาแฟนะครับ เชิญครับเชิญดูว่าถ่ายภาพที่สวยงาม
ปางต่างๆหลายปางเหมือนกันนะครับทั้งปางสมาธิ
ที่ บริการพี่น้องนักท่องเที่ยวเดินทางทางราชการต่างๆได้มาชมนำ
ปา งห้ามญาติปาง ปรินิพพาน
ที่วัดแห่งนี้
ครับผม
ที่ศาลาหลวงครับที่ประกอบที่ตั้งอยู่
เยอะแยะมากมายเปลือประเตอนะครับตั้งบ้านเปิ่นห้องว่าจึงอี้นะครับ
สามารถบรรจุคนได้ประมาณ
แล้วก็ส่วนไผ่ที่จะขึ้นไปพิพิธภัณฑ์วัดศรีมงคลนะครับก็ต้องสำรวมนี่
500-600 คน เวลาตอนเย็นๆต้องการนะครับ ต้องการบทสวดมนต์ต่างๆนะครับสงบจิตสงบใจเชิญท่านพระอาจารย์ท่านพระคุณเจ้า
สำรวมเปิ่น มีป้ายบอกว่า ห้ามส่งเสียงดังห้ามลักขโมยนี่ ถ้าไผลักขโมยเนี่ยก็จะเป็นผิดศีลตัวเนาะ
เป็นพระอาจารย์สอนเป็นวิทยากร
ผิดศีล
เขาก็จะใช้สถานที่สำหรับมาสำหรับสาท่องที่นี่แหละครับ
แล้วก็ จะผิดกฎหมายตัวนะครับเอาไว้เป็นว่าเฮาดูเฉยๆนะครับแล้วก็ฮื้อ
เป็นสถานที่บำเพ็ญบุญนะครับ เดินบำเพ็ญบุญนะครับบำเพ็ญบุญเจริญจิตภาวนานะครับ
ของนี่อยู่ใน พิพิธภัณฑ์เพื่อที่จะทำให้ลูกหลาน
ตั้งเมตตาอธิษฐานจิตนะครับก็ใช้บนด้วยกันนะครับเพราะว่า
เหลนนะครับแล้วก็บุคคล รุ่นหลัง
ราษฎรที่อยู่ที่สถานที่สำคัญ
เผื่อไว้ดูเผื่อไว้ศึกษา
เป็นผู้นำของแห่งโลก
ในด้านส่งเสริมความรู้ในด้านประวัติศาสตร์ในด้านประเพณีวัฒนธรรมของ
คือศาลาหลวงและที่ลานบุญด้านบนแห่งนี้นะครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้พาคุณพ่อคุณแม่มา
เจ้าเหนือเฮาสืบไปตลอดไปนะครับ
ในวัดบ้านก๋งวัดศรีมงคลแห่งนี้ จิตใจเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเนื้อนาบุญเขาก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกฐินตามกำลังศรัทธา
ก็ดูไปเรื่อยๆครับก็เป็น
เราจะมีการทอดกฐินก็บริเวณวัดของเราแห่งนี้ในวันที่ 31 ตุลาคมที่จะถึงนี้
พระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ
อีกประมาณเดือนกว่าๆครับเป็นวันที่2
นี่ก็เป็น
3 4 นะครับ
พิพิธภัณฑ์วัดศรีมงคลหรือว่าวัดก๋งที่เจ้าบ้านเปิ่นห้องติดปากไว้เนาะ
ก็ขอเรียนเชิญครับที่มีพระคุณนะครับ ทางกำลังศรัทธาพระเดชพระคุณหลวงปู่ชุ่มนะครับ
ก็เปิ่นจะห้อง ตามนามของ พระครูบาก๋งนะครับ ผู้ก่อตั้งวัดศรีมงคลหรือว่าวัดก๋งครับนี่ก็เป็น เป็นพระพุทธรูปนะครับ เป็นรูปเหมือนนะฮะ เป็นรูปปั้นเหมือนของครูบาก๋งนั่นเองครับผม ก็มาไหว้พระขอพรท่านนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ สมัยต่างๆ นะครับ ของเก่าของแก่มากมายเลยนะครับ ตี้วัดก๋ง ตำบลยม อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน มาขอพรได้ตลอดเวลาเนี่ยนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 โมงแลงนี่ หรือว่าถ้าใผต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรไปตี้ 0861834256 0861834256 ครับ ก็ดูไปเรื่อยๆ นะครับ เป็นพระพิมพ์ พระผง พระพญานี่ก็เป็นรูปต่างๆ นะครับ สมัยตี้พระครูบานะครับ ท่านยังอยู่นะครับ ก็เป็นของใจ๊ของด้งของดาบต่างๆ นะครับ ไปดูเถอะครับผม นี่ก็เป็นหลวงปู่แหวนครับ หรือว่าพระเกจิอาจารย์ต่างๆ ก็มีมาตั้งชมนะครับ เพื่อขอพร เพื่อกราบไหว้นะครับ ตี้พิพิธภัณฑ์วัดศรีมงคล หรือว่าวัดก๋งนั่นเองครับ เดี๋ยวเฮาจะมีต่อ EP 2 เรื่อยๆ นะครับ ส่วน EP 2 เฮาก็จะไปชมในเรื่องของวังมัจฉานะครับ ก็ไปชมป่ายักษ์กันเนาะ แล้วก็ไปติดตามนะครับ นั่นก๋างตุ้งก๋างนาเปิ้นมีอะหยังพ่องนะครับ หรือว่าจะมี เปิ้นมีขายพิพิธภัณฑ์นะครับ ของกิ๋นลำๆ จากจาวเหนือนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปชมใน EP 2 ได้เลยนะครับ แล้วคลิปวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับเจ้าของ MP3 นะครับ รายการบิ๊กตะลอนทัวร์มาพร้อมกับเสียงซอล่องน่านเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นประจำของจังหวัดนะครับ ของจังหวัดน่านนั่นเอง ซอล่องน่านนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเอาไปเล่นนะครับ ไปเล่นในงานปอย ในงานฉลองวัดวาอาราม หรือว่างานบวชงานปอยนะครับ หรือว่างานขึ้นบ้านใหม่ก็ดี ก็ติดต่อได้ มีจ้างซอล่องน่านหลายคณะเหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะไปเสิร์ชหาในส่วนของจ้างซอล่องน่านได้ใน Google ก็ได้นะครับ ในบริเวณภายในพิพิธภัณฑ์วัดศรีมงคลวัดก๋งครับ มีของปะเลอะนะครับ ของเก่าของแก่ตี้เฮาบ่อาจที่จะไปเซาะไปหาได้จากตี้ไหนนะครับ มีอยู่ตี้เนี่ย ตี้พิพิธภัณฑ์วัดศรีมงคลวัดก๋งนะครับ ก็เป็นอาคารสองจั้นนะ อาคารไม้สักทั้งหลังเลย อาคารสองจั้น ก็ต้องระมัดระวังในการเดิน ในการนั่งตัว ในการเดิน ในการย่างตัวนะครับ ระวังที่จะล้ม ระวังที่จะเข้าของกระจกกระแจกเปิ้นจะแตกนะครับ ก็ต้องระมัดระวังตัวครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบิ๊กตะลอนทัวร์ บิ๊กมีเดีย 9 ครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นวังมัจฉานะครับ เดี๋ยวสักกำในคลิปหน้านะครับ เราก็จะไปแอ่ววังมัจฉานะครับ ปลาตัวใหญ่ปะท้อนะครับผม ก็ติดตาม EP หน้านะครับผมเนาะ นะ
Preview.